สวัสดีตอนเช้าเนี่ยยายรีบแม่เอาบ่รีบจะเบิดไป
บ่ที่ท้ายยังท้ายหมดเอา
เด้อ
หมดแต่แป้งนี่ล่ะ แป้งบ่มาขายหรอกหมด
แต่ว่ามันเป็นจั่งซี้ดีก็สิใช้เป็นอยู่บ่
โอ้ยมันหลายพวกย่านสดเขาคาโลบ่เอาดอก
บ่พะโล้ข้อยซื้อแต่ว่าแพงแค่สมาแท้ แต่แบบเป็นสีชมพูสิเอาอยู่ติ สวัสดีตอนเช้าจ้า สวยจ้ะทุกคน
อยากจะไปทำบุญแล้วไปตักบาตรแล้ว จ้าก็ไปถ่ายงานอาปานนี่
ฮะโอ้ยฮ้อนปานนั้นแต่ข้อยอยู่เรือนข้อยยังปวดหัวอยู่
อ่านหน่อยไปใส่อ่านหน่อยบ่มาหยุด <laughs> ป้านี่
อันใดอยู่เรือนเด้อว่าเด้อ สวัสดีเร็วตุบ ไม่มีอะไรหรอก Good morning ตอนเช้า
มันมากินข้าวกินน้ำ แล้วให้ไปกันไม่บ่ทันเพิ่น
ไปยาย ทุกคนเราพาไปดูพระอาทิตย์
ไปเปลี่ยนสี
ยายจะไปทำบุญแล้ว รถตู้มาแล้วรถตู้ ยายไปแล้วจ้า ไปทุกคนเราไปดู อัปเดตมะม่วงกัน เข้าไปเบิ่งบ้าน
ต้องเขามาแม่หน่อย
เอา
ที่เขาหน่อยมาบนเส้นบาท
บ้านมีเขาดิ
โอ้ยกล้องเขากล้องน้อยแหม่
กล้องน้อยอยู่ไสล่ะเดี๋ยวนี้
ไม่อยากกล้อง
อันนี้ก็ไปได้ตัว ไปจ้าทุกคน เรามาดูสวนผักยายๆกัน สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้อากาศคือสิร้อนคือมื้อวานค่ะ พู้นน่ะโอ้ผักยายขึ้นบักหลายหนึ่ง ป๊าดดอกผัก พู้นน่ะ ตืด เป็นดอก สวนผักน้อยๆของยาย พู้นน่ะทุกคนเบิ่ง งามคักงามแน่ เราพามาดูกล้วย กล้วยคุณตา บานาน่า โอ้ my god หนึ่ง สอง ได้กินแล้วนะคะ เครือหนึ่งทุกคน เครือหนึ่งได้กินแล้ว คุณตามาเอาไปบ่มแล้ว <coughs> มะม่วง มะม่วงเต็มต้นเต็มบ้านเลย เฮ้ย บักละมุดใหญ่ก็ขึ้นแล้วเลย โอ้ ละมุดมาเลใหญ่ so big ใหญ่มาก พู้นน่ะ เดี๋ยวเราพามาเบิ่งต้นนี้ ป๊าด จากที่มันดกๆ ไหมทุกคน เบิ่งหล่นถิ่มหมดแล้ว เหลือเท่านี้แล้วค่ะทุกคน โอ้ย หล่นเต็มต้น ดอกดกหลาย บ่เหลือจักหน่วย เหลืออยู่ประมาณห้าหน่วยนี่แหละ โอ้ ตาย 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 ดูสิ ไม่เหลือสักลูกเลย เหลือนิดเดียว ดอกดกมาก โอ้ ตาย ไป เอาไปเบิ่ง สวัสดีตอนเช้านะคะ เราไปดูอัปเดตบ้านหลังนี้กัน แฟร์ สวัสดีเร็ว ในต้นนี้ ลูกใหญ่แล้ว เอาเร็วเฮ้ย หยอกกัน ไปทุกคนเราไปดูกัน เราไปดูกันว่าเสร็จหรือยัง ไม่รดน้ำให้พื้นมันแน่นๆ เอาปูนมาเท เออ สวย เออ เฮ้ย สีเดียวกันงามๆนี่แหละ สวยเลย สีกระเบื้อง ครึ่งทางแล้วค่ะ ไปดู แน่แน่แน่ มา ครึ่งทางแล้วแต่ทุกคนว้าวว้าวว้าว เอาคือมืดแท้
ไฟ
เดี๋ยวบ่เห็น อันนี้คือแล้วมืดละเต
เหลืออีกกล้องหนึ่ง
กล้องหนึ่งข้างล่างเนี่ย
นี่
แล้วอันนี้เป็นสีใดนี่
ก็เงี้ยน
สีใด
สีเทา
อ๋อ
มันปูแนวไหนวะ อันนี้มันเป็นบงกช
เฝ้า
ดงกระบอกอย่างนะ
เฝ้าเลย ก็เป็นบุกเข้าไป ก็เป็นจังซี่
มันเหมือนเป็นปูนบ่ปูน
โอ้ เนาะ อันนี้ผนังซิงค์เรา เป็นตะเวียนหัวดีเนาะ
ฮะ ใกล้แล้วใกล้
เอาหมอลำมาฉลองยายสำ ปื้อคือตัดถิ่มหั่น
จัก ตัดถิ่มมาหน่อย
เขาเอาไปใส่หยังได้บ่นี่ เนาะ เอาไปปลูกอิหยังก็ได้ตัวนี้
ต่อกันได้บ่ ไม่วันแล้วจับต่อกันน่ะดีเลย
ได้
มันถือลายมันนี่นะ
นี่ข้อยรู้แล้ว ปาดไปใส่หม่องซิงค์แหม
ซิงค์ใส่
หม่องขึ้นๆ ไปจังซี่แหม มันสิเฮ็ดยากอีกเนาะ เขาก็สิบ่เฮ็ดอีก แหม หยอกๆ กัน ไปทุกคน เอาข้าวไปใส่ข้าวกันเลย อึบ เสร็จแล้วบ้านของเราอัปเดต พุ้น เสียงนกเสียงกา เสร็จแล้วจ้า ในงบประมาณพอฟัง ได้บ้านหลังหนึ่งแล้ว โอเค ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ